ผู้ชายเหรอ
กูจะดูมึงเหรอ
เออ
อ่ะพร้อมหยุด
มึงโทษที่ว่ามิว
เจอคิมซูยันค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่า คือเหมือนเขาก็เป็นแบบว่าเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราก็แบบเหมือนได้เห็นมุมไม่ได้ดูแบบเต็มเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ได้เห็นแบบแวบๆอะไรเงี้ยก็แบบรู้ว่าเขาแบบดังมากอะไรเงี้ย
เออ อ่า ใกล้ๆเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่กล้ามองค่ะ
จริงๆใช้คำว่าเกินปกได้ไหม
เกินปก
<laughs> ได้เลยนะ
เกินปก
หล่อเกินปก
เกินปก
เพราะจริงเหรอ
อ๋อหมายว่าหล่อเกินปกใช่ก็หล่อหล่อหล่อเกินปกใช่ค่ะ
ได้ทักทายอะไรไหมคะ
โอ้โห เราได้เจอกันเสี้ยวแบบ <laughs> แป๊บเดียวมากๆค่ะ
เดียวจริง
ได้แค่แบบว่ามองนิดนึง
หรือว่าเตรียมมาไหมคะ
อะไรนะคะ
เตรียมมาไหมคะ
เตรียมว่าอะไร เตรียมว่าจะพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
จะพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้เตรียมค่ะ
โอเคพูดถึงนาฬิกาหน่อย
อ่ะพูดถึงนาฬิกา
ค่ะ ก็วันนี้มิวก็อยู่ที่งาน Mido Multifort TV Big Date ค่ะ ก็เป็นการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่
ค่ะ
ของ Mido ค่ะ ก็จะเป็นคอลเลกชันนี้ที่มาใส่อยู่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะสวมใส่แล้วมันเข้ามันยังคงแบบแฟชั่นมากๆเลยเหมือนกัน
โมก็รู้สึกมันสวมใส่ง่ายนะคะหมายถึงว่ามันเข้ากับชุดได้ง่ายอย่างวันนี้โมใส่แบบเป็นชุดที่มันเป็นแบบเป็นชุดราตรีหน่อยอะไรเงี้ยมันก็สามารถใส่ได้แล้วก็ ถ้าแบบชีวิตประจำวันใส่แบบ casual อะไรเงี้ยมันก็สามารถ ที่จะ mix and match ใส่ได้ง่ายอ่ะมันเป็นแบบว่า มีความคลาสสิกแล้วก็มีกลิ่นอายของความวินเทจนิดๆด้วยหน้าปัดของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วมิวชอบนาฬิกาอยู่แล้วด้วยไหม
ฝากสำหรับคนที่
ก็ชอบอยู่แล้วด้วยค่ะ ชอบอยู่แล้วด้วยประมาณหนึ่งค่ะ
ฝากสำหรับคนที่ชื่นชอบนาฬิกาเป็น
ค่ะ
ไม่คน
เครื่องประดับ
ค่ะก็สำหรับใครที่
คือ
มองหานาฬิกาสักเรือนนะคะเพราะว่าเรือนนี้ก็เป็นเรือนที่ตอบโจทย์คือมันสามารถแบบเอามาใส่ได้ทุกวันใส่ได้กับแบบหลายๆลุคในชีวิตประจำวันของเราเลยค่ะตั้งแต่แบบ casual ยันแบบว่า เป็นงานกลางคืนอะไรแบบนี้ค่ะ
พูดถึงฝรั่งเศสหน่อยค่ะอันนี้ฮันนีมูนถูก
ค่ะ
ฮันนีมูนรอบที่เท่าไหร่คะ
ไหมคะ
แพทเชื่อไหมคะว่าเป็นฮันนีมูนรอบแรกเลย
จริงเหรอ
รอบแรก
จริงมันเป็น
เห็นบอกว่าเป็นการพักผ่อนจริงๆของจริง
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมาติดค้างมาตั้งแต่คือฮันนีมูนอันเนี้ยมันแบบว่าถูกพูดคุยกันตั้งแต่ตอนแต่งงานแล้วอะแล้วก็พอดีว่าตอนนั้นเราแต่งงานไปเสร็จก็มีโควิดแล้วก็มีลูกอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นี้มันก็เลยแบบติดค้างยาวมาแบบว่าเนิ่นนาน3-4
ค่ะ
ปีอะไรอย่างเงี้ยก็พอตอนนี้มารินเขาเริ่มแบบว่าโตเขาเริ่มแบบว่ารู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถไปฝากมารินไว้ที่บ้านคุณตาคุณยายได้อย่างแบบสบายใจอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าโอเคเหมาะสมแล้วในการที่จะไปตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แผนสถานที่ยังคงเหมือนเดิมไหมคะแผนสถานที่เหมือนกัน
ใช่ค่ะก็เป็น Southern France ค่ะก็คือเป็นที่ที่เราเหมือนแบบ คุยกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากจะไปที่นี่เหมือนคุณไซก็เคยไปมาแล้วแหละแล้วเขาก็บอกว่าแบบที่นี่เขาไปแล้วเขาชอบเขาอยากจะพาเราไปอะไรอย่างเงี้ย
โรแมนติกยังไงบ้างไหมคะในการขับรถ
มันก็คือพักผ่อนแบบจริงๆเลยอะค่ะมันเหมือนแบบว่าคืออย่างสมมติว่าเวลาเราอยู่บ้านอะไรเงี้ยเราก็จะแบบมีเรื่องลูกที่เราจะต้องพะวงต้องแบบว่าดูแลลูกคอยเล่นกับลูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าพอเนี้ยพอเราเป็นสองคนเราเหมือนแบบอยากจะไปกินนู่นก็ไปอยากจะ ตื่นกี่โมงก็ได้อยากจะทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแบบไม่ต้องคิดอะไรเผื่อเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาก็อยู่กับคุณตาคุณยาย happy มีความสุขดีอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบไม่ต้องห่วงเขาไปเลย
ความรู้สึกมันเปลี่ยน
สามีเปย์หนักไหมคะทริปนี้
ไม่นะเราไปพักผ่อนเลยแทบจะไม่ได้ช้อปปิ้งแบบช้อปปิ้งน้อยมากเลยอะเพราะว่าแบบ คือแทบจะอยู่ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นแบบเมืองติดทะเลของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไปแบบพักผ่อนไป สบายๆไปหาอะไรทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กี่วันคะที่มิว
จริงๆในความเป็น
10 วันค่ะ
mood ที่มันต้องเลื่อนมาจากครั้งที่แล้วรู้สึกว่าแต่งเสร็จต้องฮันนีมูนเลยแต่พอมันเลื่อนมาเรื่อยๆมันยังมีอารมณ์ไหมหรือว่า
feeling อะไร
feeling
เออ feel
ต่างๆมันยัง
มันแบบได้ไหมหรือว่า
มันเปลี่ยนไปไหม feel มันแบบ
ก็มีนะแล้วก็แบบว่าอยากจะไปสวีทนิดนึง
เออ
เหมือนคู่รักแต่งงานใหม่ๆเออ
<laughs> ใช่ แล้วก็แบบว่าอยากจะแบบ ไปสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆเหมือนปกติแล้วเราแทบจะไม่ได้ไปไหนกันสองคนเลยมันจะแบบว่าไปกับครอบครัวบ้านพี่เซนต์บ้านมิวหรือว่าไปกับว่ามีลูกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แทบจะอาจจะน้อยมากไม่อาจจะไม่เคยเลยด้วยซ้ำตั้งแต่แบบ แต่งงานมาน้อยมากเลยค่ะ
น่าจะทริปแรกเลย
ใช่ที่แบบไปกันแบบสองคนนี้น่าจะเป็นทริปแรกเลยค่ะ
แล้วจริงๆมันมี moment อะไรที่จำไหมหรือว่า moment ที่โอ้เนี่ยแหละคู่รักเขาต้องมาเหรอเออ feel
มิวว่ามันบรรยากาศทุกอย่างมันเหมือนมันสร้างง่ายสำหรับไปฮันนีมูนมากเลยนะ
เออ
ด้วยความที่มันแบบท้องฟ้าสวยอากาศเย็นกำลังดีแล้วก็ แบบมีทะเล สงบนิ่งไม่มีใครมาสนใจเราคือ คนที่นู่นก็แบบต่างคนต่างเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปเขาก็อยู่ ของเขาไปอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ของเราไปมันเหมือนแบบมันไม่มีใครมาสนใจเราเลยอ่ะ
กลับมาจะได้ลุ้นข่าวดีไหม
เรื่องที่คุย
ก็อยากจะลุ้นด้วยเหมือนกันค่ะ
เออมีไหมคะ
<laughs> มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเราก็มีวางแผนไว้อะไรเงี้ยว่าเราอยากจะมีเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะอืม
อ่า
ก็ คือเราก็วางแบบไว้คร่าวๆอะนะว่าไม่อยากจะให้อายุห่างกับมารินเยอะเพราะว่าเราก็อยากให้เขาเหมือนแบบเป็นพี่น้องเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เพื่อนกัน แสดงว่าผู้หญิงผู้ชายก็ได้
จริงๆสำหรับมิวอะอะไรก็ได้เพราะว่าพอมิวมีมารินมาใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่าโหผู้หญิงแบบ น่ารักมากเลยรู้สึกว่าแบบเขาแบบโอ้โหเขาเราชื่นใจมากเวลาที่เขาทำอะไรหรือเราได้อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยมิวรู้สึกว่า เออถ้าแบบเป็นผู้หญิงอีกคนก็เราก็แบบ happy มากๆเลยหรือถ้าเป็นผู้ชายก็โอเคก็จะได้ลอง เลี้ยงลูกผู้ชายดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่เจนเขาโอเคไหมครับเขาว่าไงบ้างถ้าเกิดเป็นแบบผู้หญิงด้วยกันอะไร
เขาโอเคนะคะ เขาก็คิดเหมือนมิวค่ะว่าเขา อยากจะแบบผู้หญิงคนหนึ่งก็แบบคือเขารู้สึกว่าเขาแบบรักมารินมากอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าคือถ้าอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงอ่ะเขาก็คือ
ไม่ติด
ไม่ติดอะไร happy มากอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ผมมาแล้วผมเริ่มมาแล้ว
ผมเริ่มมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
เห็นเริ่ม
จริงๆระหว่างก่อนหน้านี้มันมีบำรุงอะไรไหมหรือว่า
กังวล กังวลเหรอ
เออ กิฟที่ซื้อเก็บไว้ได้ใช้หรือยัง
เออ
เริ่มได้ใช้บ้างแล้ว
เออ
แต่ว่าด้วยความที่มารินไม่ได้ติดตั้งแต่เด็กเพราะเดิม
อ่า
ไม่ชิน
ไม
ก็ดึงอยู่นั่นอ่ะ
่มี
เออรำคาญ
ก็จะดึง
เออ
ติดได้แบบแป๊บหนึ่งดึงออกพอรู้ตัวดึงโกยออกแบบบางทีแบบติดเป็นเล็กๆเป็น10 อันเลยนะรู้ตัวปุ๊บกวาดออกมา <laughs> ก็รู้สึกว่าแบบเอ้าอุตส่าห์ร้อยผมมานะลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใช้กิฟอีกเพราะว่าลูกไม่ชอบติด
อ่า แต่แม่ก็อยากแฟชั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ลูกก็คือรู้สึกว่าแบบเราก็รอเวลาที่เราอยากจะติดกิฟต์ให้เขามาแบบ
เออ
นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมัดจุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ วันนี้มันสามารถมัดได้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ให้ความร่วมมือ
มีเทคนิคยังไงเป็นอย่างคนบอกว่าจมูกไม่มาก็จะดึงทุกคืนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเรา
ก็พยายามดึงก็พยายามสอนเขามาลินดึงอย่างนี้นะดึงตามแม่
น้องผมไม่มาจะทำยังไง
<laughs> จะให้จมูกแบบแม่อะไรอย่างเงี้ยบอกมาลินดึงหน่อยเอาละดึงบ้างไม่ดึงบ้างฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่าโอเคนะ